สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าค่ะ FC ที่น่ารักนะคะ มาทักทายอีกแล้วในช่วงเช้า คลิปนี้ก็จะเป็นงานสามตะกอสวยมากๆค่ะ ทอลายเหยียบเหาะด้วย เรียกว่าลายตะขอเจ้าประยุกต์นะคะ ท้องผ้านั้นจะเป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ แล้วก็มีรูปลายตะขอเจ้า เชิงล่างก็มีลายที่งดงามนะคะ แบ่งเป็นชั้นๆ มีแมวป่วนด้วยนะคะ วันนี้นางแบบก็ถ่ายเมื่อวานอากาศร้อนมากเลยนะคะ วันนี้เอามา present ลดพิเศษมีหน้านางด้วยนะคะ สวยมากๆ เป็นงานทอลายเหยียบเหาะนะคะ ทอยากนิดหนึ่ง ราคาไม่ได้แพงนะคะ เพราะว่าแต่ก่อนการซื้อขายนั้นก็แพง แต่ช่วงนี้ขายแพงไม่ได้ค่ะ เท่าทุนก็ขายเช่นกันนะคะ ขอให้มีค่าส่งเล็กน้อยสนใจสอบถามได้นะคะ ชิ้นนี้สวยมากๆค่ะ ยิ่งใส่ยิ่งสวยนะคะสำหรับผ้าไหมสุรินทร์นะคะ มีไว้สักชิ้นหนึ่งก็ดีนะคะ งดงามมากๆ ทักทายมาได้ค่ะ